ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ด้านหลังของเราวันนี้ Mazda 2 ใน model year 2022 ครับ และข้างหลังเป็นสีใหม่ที่โดนแสงก็สวย อยู่ในร่มก็สวยนะครับ มีการปรับออปชันเพิ่มขึ้นมาในรุ่นนี้ 1.3 SP ที่เป็นตัวท็อปของเบนซินนะ แล้วก็ดีเซลเองก็มีการปรับออปชันเพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน คันนี้จะมีอะไรน่าสนใจ มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง เราไปชมกันครับ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกคุณผู้ชมเรียนกันตามตรงว่ารถ Eco Car หลาย ๆ รุ่นในบ้านเราเนี่ยก็มีการ ปรับโฉมครั้งใหญ่ใหม่กันไปนะครับในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาอย่าง Honda City นะครับ Nissan Almera แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่เรานำรถคันนี้มาเนี่ยไม่ถึงสัปดาห์เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Toyota Yaris ATIV ใหม่ ที่จะใช้เครื่องยนต์เบนซินใหม่และรวมถึงในปีหน้าเนี่ยก็ยังใช้แพลตฟอร์มเดียวกันในการพัฒนารุ่นเครื่องยนต์ 1.5 ไฮบริดออกมาให้พี่น้องชาวไทยได้ใช้กันด้วย อันนี้คือข่าวที่หลุดออกมาก่อนน่าจะมีการเปิดตัวนะครับอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคมนี้ อันนั้นคือในเรื่องของ Toyota ที่น่าจะมาพร้อมกับ TNGA อาจจะขับสนุกขึ้นขับดีขึ้นนะครับ แต่ถึงยังไง ตอนนี้ผมเรียกว่าโม้ไว้ก่อนเลยแล้วกันว่า ก็ยังคงไม่มีใครสู้ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ของ เจ้าจิ๋วคันนี้ได้อยู่ดีนะครับ Mazda 2 ถึงหลายคนจะบ่นว่าคันเล็กนั่งหลังไม่ได้แคบอึดอัดแต่ขับดีชิบหายนะฮะยอมรับว่าขับดีที่สุดเลย เครื่องอาจจะไม่แรงเหมือนพวกเทอร์โบนะครับในเรื่องของตีนต้นแต่กลางปลายเขาก็ได้อยู่ ความประหยัดอาจจะไม่สู้พวก City eHEV ซึ่งอันนั้นอ่ะจริงๆก็ต้องยกว่ามันไม่ใช่ Eco Car แล้วเนาะแต่อันเนี้ยก็ยังขับดีที่สุด feeling ของช่วงล่าง งานประกอบภายในที่พรีเมียมวัสดุพรีเมียมนะครับนี่คือความน่าสนใจและจุดเด่นของ Mazda 2 ในรุ่นนี้ 2022 จะมีสีสันใหม่ มีการปรับออปชันใหม่เข้ามานะครับ ส่วนตัวผมนะ จะเรียนคุณผู้ชมตามตรงว่า ผมค่อนข้างชอบไฟหน้าใน Mazda 2 ตัวเก่ามากกว่านะครับที่เป็นเหมือนแปดเหลี่ยมใช่ไหมอันนั้นน่ะเท่มากเลย พอเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วเป็นไฟ Daytime Running Light แบบวงกลมแบบนี้ส่วนตัวผมนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมว่าตัวเก่ามันดูเหลี่ยมๆดูดุกว่า อันนี้มันจะดูมนนะครับดูละมุนขึ้น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light LED ไฟเลี้ยวยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะจะเห็นว่าไม่มีในด้านของ ไฟตัดหมอกนะครับเพราะว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่าง แล้วก็ให้ทัศนวิสัยที่กว้างไกลคือทะลุอยู่แล้วนะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีนะครับในรุ่นนี้กระจังด้านหน้าของเขาเป็นสีดำเงาแบบนี้ จะเป็นเหมือนแบบ แหลมๆพุ่งออกมาที่ด้านหน้าแบบนี้ ก็สำหรับคนรักรถเนี่ยก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าน่าจะเหนื่อยกับการล้างเขาอยู่พอสมควรเลย ในส่วนของกระจังหน้าก็น่าจะชินกันแล้วป่ะสำหรับลูกค้า Mazda 2นะครับชิ้นโคโดดีไซน์นี่เป็นไงกระจังด้านหน้าของเขา ก็จะเป็นโครเมียมนะครับรับกับไฟด้านหน้าของตัวรถ มีชุดแต่งที่เป็นขอบกันชนซ้ายขวาที่เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันโลโก้ Mazda ด้านใต้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีในเรื่องของกล้องที่ติดตั้งมาให้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะเป็นกล้องรอบคัน ซึ่ง คันจิ๋วขนาดนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันให้แล้ว ยังมีกล้องรอบคันให้อีก เป็นไง ถ้าจะซื้อ Mazda 2 ตอนนี้อาจจะมองว่าเป็นปลายอายุหรือเปล่า ให้ออปชันมาเยอะนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าด้วยราคาของเขา 6 ปลายๆเนี่ย ออปชันที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่เลยทีเดียวนะสำหรับใครที่กำลังมองรถ Eco Car ที่ขับสนุกไว้ใช้สักคัน อาจจะนั่งคนเดียวอาจจะมีครอบครัวที่แบบสามีภรรยาประหยัดเงินในการดูแล maintenance รถในการใช้รถไปได้เยอะเลยนะ โดยที่ไม่ต้องใช้รถที่คันใหญ่เกินตัวนะครับ ในเรื่องของตัวเนี้ย 1.3 SP เนี่ย คุณจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ เบาะหุ้มหนังสีดำ เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับ ปรับได้ 6 ทิศทาง เมมได้ 2 ตำแหน่งด้วย ซึ่งอันเนี้ยไม่มีใครในคลาส Eco Car มีฟังก์ชันนี้แน่นอน Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless นะครับ มี Wireless Charger มีเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยเบาะหลัง แล้วก็สีตัวถังแบบนี้นะครับ Beige Platinum Quartz แล้วก็มี Polymetal Grey ในรุ่น 4 ประตูนะครับ สีนี้จะมีทั้ง 4 ประตู แล้วก็ในรุ่นของตัว 5 ประตูด้วยนะครับ ทั้งซีดานและแฮชแบ็กราคาจำหน่ายของเขาจะเท่ากันนะ ยังคงเอกลักษณ์ของฝากระโปรงหน้านะครับ แบบ Kodo Design เนี่ย จะเห็นว่าจะรับกับมุมของกระจังด้านหน้านะครับ กระจังด้านหน้ามุมแบบนี้ เส้นเขาก็จะมาถึงเสา A สวยๆ แบบนี้นะครับ วงล้อแวบผมค่อนข้างชอบในดีไซน์ของวงล้อของ Mazda เขานะ คันนี้ครับ ล้อของเขาจะเป็นสีเทาเข้มๆ เท่ๆ แบบนี้ครับ ยางที่ติดมาเป็น Dunlop Inasave ซึ่งก็เป็นยางติด Eco Car ที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ 185/65 R15 ทำไมผมถึงชอบล้อ Mazda ในยุคที่หลายๆ คนเนี่ยจะแบบใช้ล้อสีเทาใช้ล้อสีดำนะครับ ตอนนี้ก็เป็นยุคของล้อ two-tone ใช่ไหมล้อของ Mazda ตอนนั้นนะมันเท่กว่าใคร แล้วจริงๆ ตอนนี้ผมก็ยังชอบอยู่นะ ผมว่าดีไซน์มันสวย สีมันสวยโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กอะเออเนี่ยดูดิ มันไม่เหมือนใคร มันสวยมากเลยนะครับดิสเบรกด้านหน้าดรัมเบรกด้านหลังมีมาให้เป็นแบบนี้นะครับ ในรุ่นนี้กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ พร้อมฝั่งไฟเลี้ยวข้างใต้ก็จะมีในส่วนของกล้อง 360 องศาติดตั้งอยู่ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยมี Blind Spot Monitoring มีในส่วนของมุมมองที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ารถเดี๋ยวนี้เขาจะย้ายในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ย ปกติมันอยู่เสา A แบบนี้ใช่ไหมมันก็จะบังทัศนวิสัยบังสายตา พออยู่ตรงนี้มุมอับสายตาด้านข้างนี้จะลดลงนะครับ แล้วก็มองด้านหลังได้กว้างขึ้นด้วย หลาย ๆ คันตอนนี้ไม่ว่าจะ Eco Car ไม่ว่าจะไซส์ใหญ่กว่านี้ตอนนี้มันก็แก้ไขในเรื่องของตัวกระจกมองด้านข้างแบบนี้หมดแล้วนะ ดูเส้นสายทางด้านข้างของตัวรถกันดีกว่า สวยนะ ก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็ยังเป็นรถที่ขับบนถนนแล้วรู้สึกว่าคุณแตกต่างจากคนใช้รถทั่วไปอ่ะ เพราะคุณขับ Mazda คุณต้องเป็นคนที่แบบรักความสนุกในการขับขี่อ่ะ ตรงเสา B ตรงนี้นะครับ ประตูเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะ สีดำ เติมให้มันดูสปอร์ตขึ้นซะหน่อย กุญแจแบบ Smart Entry นะครับ ชิ้นตกแต่งด้านข้างอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้มีเข้ามาให้วุ่นวายเป็นสีตัวถังเพียวๆ สวยๆ แบบนี้เลย มาดูกันที่ด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ กะระยะมาให้นะ มีเซ็นเซอร์กะระยะทางด้านหน้า แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะที่ด้านหลังเครื่องยนต์นะครับ Skyactiv G ไฟเลี้ยวยังคงเป็นฮาโลเจน ไฟถอยยังคงเป็นฮาโลเจน นี่โลโก้ Mazda 2 ที่เป็นโลโก้ใหม่ จะบอกว่ายังใหม่ได้อยู่ไหม <laughs> นะก็หลายปีมาแล้วแหละ เซ็นเซอร์กะระยะหน้า 4 หลัง 4 นะครับ ชิ้นตกแต่งท้ายกันชนของเขาก็จะเป็นสีดำลายรังผึ้งแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการล้างนะครับ เหนื่อยแน่นอนท่อไอเสียครับ ปลายท่อไอเสียก็จะ เป็นเงาเงาแบบนี้นะครับ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลัง Torsion Beam เปิดดูด้านท้ายดีกว่า ด้านท้ายมีกล้องนะครับปึ๊บ เก็บกระเป๋าผมอยู่1ใบฟืบที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะ แล้วก็จะเห็นว่าถึงเป็นซีดานเบาะหลังของเขา มันจะพับ 60-40 เนี่ยไม่ต้องเดินไปพับที่ด้านหน้า คุณสามารถที่จะนี่ได้เลย นะ คุณสามารถที่จะดึงตรงนี้ได้เลยปึ๊กเห็นนะ แล้วก็ผลัก เนี่ยเห็นไหมฮึบออกแรงหน่อยครับเอ้ย เฮ้ย ประมาณนี้ทำให้ดู นะครับ เก็บของเพิ่มได้เลยซีดานก็พับได้นะ ไม่ต้องว่าเป็นแฮชแบ็กถึงพับได้อะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกัน โอเค คุณผู้ชมขออนุญาตที่จะใช้เลนส์วายแล้วก็ พาคุณผู้ชมเข้าไปในตัวรถกันนะครับ เมื่อกี้เบาะเรา <laughs> เปิดเอาไว้นะฮะผลักเอาไว้ แต่ว่ามันจะโดนลังไม่อยู่ปุ๊บเห็นไหมพับลงมาได้นะ แต่ว่าถ้าใครจะ Mazda 2 แคมปิ้งนอนอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะว่า เห็นไหมโอ้ยห่างเป็นข้อมือเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะนอนได้อึ๊บ เบาะนะครับ จะปรับเอนถอยหลังไม่ได้นะ ปรับมาข้างหน้าได้อย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็ในเรื่องของเบาะนั่งเนี่ยจะเป็นเบาะสีดำนะครับ ซึ่งเป็นการปรับใหม่ในปี 2022 นี้ จะเห็นว่ามีในส่วนของการ stretch นะครับ เป็นผ้าอยู่ตรงกลางให้มันเป็นแถบเหมือนแบบ คาดลายซิ่งอะเบาะหนังสีดำนะครับ จะเดินตะเข็บสีเทา แล้วก็ชิ้นด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบผ้า นะทำให้มันแบบดู ติดหลังขึ้น แล้วก็จริงๆเนี่ยเวลานั่งก็รู้สึกสบายดีนะ โอเคดีนะ จะไม่มีที่เท้าแขนตรงกลางมาให้นะครับ ไม่มีช่องแอร์ตอนหลังกับช่องจ่ายไฟตอนหลัง ซึ่งแหมน่าเสียดาย ก็รอดูในการปรับโฉมของเขาแล้วกันว่าจะมีการใส่ออปชันเพิ่มเติมมาให้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าผมมองว่ารถยุคนี้ประเทศไทยเราเมืองร้อนถึงรถเล็กอย่าง Mazda 2 ก็ตามเนี่ยก็ควรที่จะให้แอร์หลัง หรืออย่างน้อยช่องชาร์จไฟหลังก็ยังดีนะครับ ที่ใส่เอกสารจะมีแค่ฝั่ง ผู้โดยสารตอนหน้าเท่านั้น แล้วก็อุโมงค์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลย นอกจากแคบแล้วนะครับก็ยังสูงอีกอ่ะจะลองเข้ามานั่งให้ดูสักหน่อยแล้วกัน ข้างหน้าครับจะเป็นตำแหน่งท่านั่งที่ผมปรับไว้ในแบบว่า นั่งชิดๆหน่อยนะครับ แล้วดู ในส่วนของ legroom ผม legroom ผมเนี่ยแทบไม่เหลือ ส่วน headroom เนี่ยยังพอได้นะ headroom ยังเหลือในระดับประมาณนึงนิดหน่อย แต่ตัวเบาะหลังเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะแฟลตนะฮะดีไซน์ของเบาะหลังเขาค่อนข้างที่จะแบนก็นั่งใกล้ๆอ่ะได้อยู่อ่ะลองดูข้างหน้าครับ ด้านหน้าของรถนี่ก็สวย ก่อนที่เราจะไปด้านหน้านะครับ ขยับออกมาให้ดูกันอีกสักนิดนึง ในเรื่องของที่โหนมือโหนเนี่ยจะเห็นว่า มีที่แขวนเสื้อมาให้เรียบร้อยนะ แล้วก็มีไฟเนี่ย สำหรับเก๋งด้านหลังด้วย ไม่ใช่มีไฟแค่ด้านหน้าอันนี้ดีนะครับ การตกแต่งด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำ piano black แต่ว่าจุดนี้ผมชอบคือขึ้นลายไว้ทำให้ มันไม่ติดรอยนิ้วมือแบบนี้เห็นไหมแบบนี้ก็จะดูแบบสกปรกใช่ไหมอันเนี้ยขึ้นลายไว้ดีเลยทำให้มันดูไม่สกปรกมาก ไม่ต้องดูแลกับมันเยอะเหมือนในตัว Honda Civic ที่ตอนนี้ก็เป็นดำ piano black ที่กัดลายขึ้นลายแบบนี้เหมือนกัน การใช้วัสดุเนี่ยนะครับสำหรับด้านหลังนะแผงประตูเนี่ยตรงนี้เป็นพลาสติก ตรงนี้หุ้มหนังนะครับ ตรงที่เท้าแขนเนี่ย พลาสติก แต่คุณดูดิ พลาสติกเขาทำเป็นแบบเป็นลายอ่ะเหมือนลายหนังอ่ะคือถ้าไม่โดนเนี่ยถ้าไม่เกาเนี่ยไม่รู้เลยนะ แล้วก็ยังมีขอบที่เป็นพลาสติกขึ้นลายคาร์บอนอีก detail อะงาน detail มากเลย Mazda อ่ะ ที่ด้านหน้านะครับชุดตกแต่งแผงประตูจะต่างออกไป ด้านบนยังคงเป็นพลาสติกที่มีรอยย่นย่นยับยับเหมือนหนังอยู่นะ แต่จุดนี้นะครับจะหุ้มหนังและเดินตะเข็บ จุดนี้ก็จะหุ้มหนังเดินตะเข็บ ด้านล่างก็จะคล้ายกับแผงประตูด้านหลังเลยคือ มีลวดลายของคาร์บอนนะครับ แต่ก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดแล้ว การตกแต่งสวิตช์ของหน้าต่างเนี่ยก็จะเหมือนกันดำเงา มีการขึ้นลายให้มันไม่เป็นรอยนิ้วมือ แป้นเบรกแป้นคันเร่งยังคงเป็นยางอยู่นะครับ แล้วก็นี่คือเบาะไฟฟ้าที่ปรับได้ 6 ทิศทาง รวมถึงยังสามารถที่จะจำ Memory Seat ได้อีก 2 ตำแหน่ง ซึ่งบอกได้เลยว่าจุดนี้ไม่มีใครมี หรือมีใครมีบอกผมทีเหอะ ไม่มีใครมีแน่นอนสำหรับในรถกลุ่ม Eco Car เนี่ยด้านขวาครับจะมีการควบคุมของ trunk หลัง เพราะ trunk หลังของเขามันจะเป็นแบบสวิตช์กด แล้วก็จะมีกล้อง 360 องศา Parking Sensor บางรุ่น บางยี่ห้อเดี๋ยวนี้ให้กล้องแล้วให้กล้องถอยด้วยไม่ใช่กล้อง 360 องศา แล้วก็ยังตัด Parking Sensor อีกนะ แต่ว่า Mazda 2 นะครับ มีทั้งกล้อง 360 องศา แล้วก็มีทั้งเซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน ด้านหน้า 4 ด้านหลัง 4 ครบครัน มี Blind Spot Monitoring มาให้ที่ด้านหน้าต่าง มุมหน้าต่าง ตัวท่อแอร์นะครับเป็นวงกลมตกแต่งด้วยสีดำ piano black ด้านในจะเป็นสีเทาเงาๆเลย ด้านข้างเนี่ยของแดชบอร์ดเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกขึ้นลายแบบคาร์บอนนะครับ cockpit ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเท่มากๆเลยนะ ขึ้นไปดูกันหน่อยแล้วกันฮึบอย่างแรกเลยครับ ความเท่ที่ผมชอบใน Mazda 2 มาแต่ไหนแต่ไรเนี่ยคือเรื่องของ Head Up Display ซึ่งผมจะขอกด Start หนึ่งทีผู้ชมดูนะ โอ้โห โคตรเท่ อันนี้ผมโคตรชอบ เหมือนขับกันดั้มอ่ะ เหมือนขับ mobile suit อ่ะ กันดั้มอ่ะ เท่มากๆนะครับ อันนี้ชอบมาตั้งแต่ตัวเก่าแล้ว แล้วก็ในคลาสนี้ไม่น่ามีใครมีแบบนี้ให้ ดูอีกที โอ้โห อย่างเท่เลย แล้วตัวแผงแดชบอร์ดด้านบนเนี่ยของตัวเรือนไมล์เนี่ย คุณผู้ชมดูการตกแต่งดิ ยานอวกาศวะเหมือนขับ mobile suit จริงเนี่ย มีเดินลายคาร์บอนด้วยนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของ หน้าจอ Infotainment ตรงกลางแบบนี้ ซึ่งเป็นหน้าจอขนาดเล็กนะครับ ขนาด 7 นิ้วสำหรับ Mazda 2 เนี่ย มันอาจจะดูโอเคกับไซส์ตัวรถ เพราะว่าคอนโซลแผงแดชบอร์ดต่างๆเขาเนี่ย มันไม่ได้ดูใหญ่มาก กล้อง 360 องศา ดูกันใกล้ๆ อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากมายอะไรนะครับ ต้องขออภัยกับ shutter speed นะที่มัน เร็วเกินไปผมลดให้นิดนึง ตึ๊กตึ๊ก ดีขึ้นไหมไม่ได้ชัดเจนมากนะครับ แต่ว่าโอเค ไอตัวองศาการหมุนอะไรเงี้ย มันค่อนข้างตรง แม่นยำถอยแบบไม่ต้องมองกระจกข้าง มองกระจกหลังได้ เพราะว่าองศาเขาเนี่ยกับระยะตัวรถกับกล้องอะทำมาตรงมากๆนะครับ สามารถกดเปิดดูกดปิดได้ ผมปิดให้ดู ก็จะเป็นปุ๊บหน้าจอปกติของเขา ตัวนี้จะไม่มี navi มาให้นะครับ ต้องซื้อเพิ่ม หน้าจอตรงนี้มันจะเป็นหน้าจอ touch screen คุณผู้ชมดูนะ เห็นไหม เป็น touch screen นะ แต่ถ้าผมขับ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยความเร็วเกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปอ่ะคุณจะสัมผัสไม่ได้แล้ว คุณจะสัมผัสไม่ได้แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือ frame rate ของหน้าจอ การแสดงผล animate ของหน้าจอเนียนมากทำได้ดีมากๆนะครับ ถอยมาดูกันอีกสักหน่อยดีกว่า ด้านล่างนะครับ จะเป็นในส่วนของ ระบบแอร์แบบนี้ ซึ่งหลายคนก็ชอบ เพราะว่ามันใช้งานง่ายดีก็บิด อยากให้เย็นก็บิด แล้วก็สัมผัสมันค่อนข้างดีนะ กลไกในการทำของมันเนี่ย มันไม่ได้แบบบิดหมุนลูดโง่ๆอ่ะ มันแบบเป็นไกแก๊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 กแล้วมันก็ยัง soft ด้วย แบบว่าบิดแล้วนุ่มอ่ะ บิดแล้วแบบซึบดึบดึบดึบอย่างเงี้ย พัดลมนะครับ การปรับองศาของแอร์เนี่ยอยู่ตรงนี้ทั้งหมด ใช้งานง่ายผมค่อนข้างชอบนะ มันค่อนข้างเท่ดี ในขณะที่หลาย ๆ รุ่นเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอดิจิตอลกันหมดแล้ว หรือว่าแสดงผลได้เท่กว่านี้แล้ว แต่คันนี้อย่าลืมว่ามันเก่ามาหลายปีแล้ว รวมถึง Mazda เขาต้องการดีไซน์ให้รถเนี่ยมันเป็นรถที่ขับสนุกใช่ไหม พอมันเป็นรถที่ขับสนุกเนี่ยหลาย ๆ อย่างเนี่ยเขาจะถูกคิดมาเพื่อการขับขี่โดยเฉพาะอย่างเช่นหน้าจอที่ตอนขับไม่สามารถ touch ได้ หรือว่าปุ่มฟังก์ชันการใช้งานการบิดแอร์แบบนี้เวลาขับอ่ะมันก็จะไม่รบกวนสมาธิเราเยอะนะครับ ด้านล่างนี่เพิ่มมาใหม่ Wireless Charger นะครับ มาพร้อมกับ Apple CarPlay Android Auto ที่เป็นแบบ Wireless ด้วย ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์อยู่จุดนี้นะ มี USB A 2 ตำแหน่ง พร้อมช่อง AUX หัวเกียร์นะครับ หุ้มหนังตกแต่งแบบที่เราคุ้นเคยกันดี จะเห็นว่ามีเกียร์ D แล้วก็มี Manual Mode ของเกียร์ด้วยนะครับ รวมถึงโหมดสปอร์ตนี่ แต่กดสปอร์ตไปแล้วก็เท่านั้นนะ เนี่ยกดสปอร์ตปุ๊บ หน้าจอไม่ได้เปลี่ยนอะไร แต่ว่าจะมีคำว่าสปอร์ตขึ้นมา ตึ้ง เฮ้ย นึกว่าไฟ idling stop นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเท่มากๆ แล้วก็รถในคลาสนี้น่าจะไม่มีใครมีมาให้ ก็คือ Command Center ที่ผมจำได้เลยว่าตอนขึ้น Mazda 2 Mazda 3 ครั้งแรกๆอ่ะมันว้าวมากเลยเพราะว่า Command Center อะไรแบบนี้มันจะชอบอยู่ในรถยนต์หรู Benz BM เนี่ยมันจะเป็น Command Center ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับเพื่อเอาไว้คุมหน้าจอที่เป็นหน้าจอ Infotainment ตรงกลาง การใช้งานของเขาเนี่ยพอที่ผมบอกว่าพอขับไปแล้วหน้าจอมันจะใช้ไม่ได้อะคุณผู้ชมก็ใช้ตรงนี้ครับในการ control ซึ่งพอเป็น Apple CarPlay เนี่ยผมจะบอกว่าแอบใช้ยากนิดนึงต้องใช้ความเคยชินในการหมุน แต่ว่ารอบหมุนของมันก็ค่อนข้างเร็วนะแบบปึ๊บเห็นไหม กว่าจะหมุนแอปในตัว Apple CarPlay มันเยอะใช่ไหมเราต้องใช้หมุนอย่างเงี้ย หมุนเร็วๆหมุนไวๆนะครับกด Home ได้ อันนี้ทำมาดี แต่ก็จะมีข้อที่ต้องแลกคือ พอมี Command Center ตรงนี้ที่วางแก้วมันเลยถอยมาถึงจุดนี้เลยทำให้มันไม่มีที่เท้าแขน ซึ่งผมอะค่อนข้างเป็นคนติดที่เท้าแขนนะ เวลานั่งรอบนรถแล้วแบบอยากเท้าแขนนิดนึงอะรถติดๆอะมันไม่มี อะมันไม่มี น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะให้คุณผู้ชมดูในส่วนของการทำงานหน้าจอผ่าน Apple CarPlay แล้วกัน ผมจะขออนุญาตเสียบ USB นะครับปึ๊บ Apple CarPlay ขึ้นมา นี่อยู่ที่มุมปึ๊บ คุณผู้ชมลองดูในส่วนของหน้าจอ map นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง กด map ไปสักที่หนึ่งแล้วคุณผู้ชมลองดู frame rate ลองดูการแสดงผลของ หน้าจอของเขาว่ามันเพลินตาดีจริงๆปึ๊บ เห็นไหม การ animate คือแบบทำได้เนียนมากๆปึ๊บ อาจจะไม่ชัดอาจจะเล็กไป กดแบบนี้ กดสตาร์ทปึ๊บ ฟึบ เนี่ยคือ animate หรือ frame rate หน้าจอเนี่ย ถ้าเทียบกับใน Eco Car ทั้งหมดอ่ะอันนี้คือดีสุดเลยนะครับ ถึงหน้าจอเขาจะดูเล็กที่สุด แต่ผมว่าพิกเซลเขาแน่นสุด แล้วก็ animate การทำงานของหน้าจอ frame rate ของหน้าจอเนี่ยคือดีที่สุดนะ เท่าที่ผมเคยใช้มาแล้วกันเอาเป็นว่าอย่างนี้ ส่วนของเรือนไมล์นะครับ ด้านซ้ายบอกเกียร์บอกทริป ด้านขวาจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองอุณหภูมินะครับ จะเห็นว่าปรับได้นะ average นะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นวัดรอบนะครับ พร้อมกับวัดความเร็วที่เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะ ไฟแสดงสถานะอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยด้านล่าง 2 มุม มาดูที่พวงมาลัยครับ น่าจะเป็นอย่างสุดท้ายบนรถคันนี้แล้ว ที่พวงมาลัยของรถคันนี้นะครับ ก็จะชอบอะผมค่อนข้างชอบหนังหุ้มพวงมาลัยของ Mazda คือมันให้ความกระชับนะครับ จับแล้วแบบถนัดมือ นี่ยังไม่พูดถึงว่า feeling พวงมาลัยของเขา ที่ผมอาจจะต้องพูดว่าชอบมากที่สุดในคลาส Eco Car อาจจะชอบมากกว่ารถที่เป็น C segment บางคันซะด้วยซ้ำนะครับ ด้านซ้ายควบคุม Infotainment ด้านขวาควบคุมในส่วนของ Cruise Control มี Paddle Shift ให้ด้วย มี Paddle Shift ให้ด้วย เป็นไงล่ะ นี่คือรถที่ยังไม่มีการเปลี่ยนโฉมมาสู้กับคนอื่นแต่อย่างใด แต่ว่าออปชันที่ให้มาก็คือเจ๋งแจ๋วนะฮะ เจ๋งแจ๋ว ดูผมชอบนะ ด้านบนเป็นพลาสติกนะครับ ขึ้นรูป แต่จุดนี้บูหนังเดินตะเข็บ ก็ถือว่าให้มาโอเคสำหรับรถในกลุ่ม Eco Car มีกระจกแบบนี้ปุ๊บ แต่ไม่มีไฟส่องสว่างนะครับ กระจกเป็นบานสไลด์ ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารก็จะเป็นสีนี่สีเหลืองแบบนี้ยังไม่ให้หลอดสีขาวนะครับ อันนี้มีทั้งกระจกแล้วก็ในส่วนของ ที่เสียบนามบัตรเลยนะครับผมนี่คือ 2022 Mazda 2 นะครับที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจนะสำหรับใครที่อยากได้ Eco Car ที่ขับสนุกอะ่ะไม่ได้เน้นเรื่องของอรรถประโยชน์ใช้สอยในการ เดินทางมากนักเนี่ยถ้าเทียบกับ Eco Car หลายๆรุ่นนะครับ Mazda 2 เนี่ยจะเป็นรถที่มี sizing ที่ดูเล็กกว่าคนอื่นในเรื่องของห้องโดยสารภายในทำให้คนนั่งหลังเนี่ยนั่งไม่สบายนักถ้าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยก็จะนั่งได้แค่แบบระยะใกล้ๆอ่ะหรือถ้าเป็นครอบครัวนะครับอยากใช้ Mazda เนี่ยก็ได้นะถ้าขับกัน2คนแล้วก็มีลูกเล็กๆคนนึงเนี่ยอาจจะใช้ไปก่อนเป็นสักระยะ3ปี5ปีซื้อตอนนี้แล้วอีก5ปีค่อยขยับสู่รุ่นที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าขยับเงินจาก Mazda 2 ขึ้นไปก็จะแนะนำ CX-3 ซึ่งตอนนี้มีรุ่นย่อยที่น่าสนใจเยอะมากมีแคมเปญดีๆมีราคาดีๆมีออปชั่นที่น่าสนใจเยอะมากเลยเดี๋ยวก็จะได้รถที่ เป็น crossover ยกสูงขึ้นมาหน่อยนะครับยังคงขับดีขับสนุกตามสไตล์ Mazda มั่นใจดีสุดในคลาสเหมือนเดิมก็จะพูดคำนี้แต่ภายในก็ยังเล็กอยู่นะแต่มันก็จะดูภูมิฐานดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในขณะที่ Mazda 2 เนี่ยมันอาจจะเป็น Eco Car ที่คุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกว่ามันดูเป็นรถเด็กเล่นไปหน่อยนะมันยังดูแบบคันเล็กๆเหมือนรถเด็กใช้ Eco Car First Jobber อะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ได้อยากจะเสียเงินกับการซื้อรถที่ใหญ่เกินตัว CX-3 ก็อาจจะตอบโจทย์คุณผู้ชมได้นะครับทีนี้ครับในเรื่องของสมรรถนะก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปขับขี่กันในคลิปถัดไปนะครับคันนี้จะเป็น 1.3 Skyactiv G 93 แรงม้า 123 นิวตันเมตรเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคนอื่นเป็นเกียร์ CVT คนนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเป็นไงคุณผู้ชมหลายอย่างนะครับอาจจะแพ้คนอื่นเทคโนโลยีความปลอดภัยไฮเทคอาจจะแพ้บางรุ่นออปชันที่ให้มาความสะดวกสบายอาจจะแพ้หลายๆรุ่น แต่หลายๆฟังก์ชันที่เขาให้มาทุกคนในคลาสก็ไม่มีเหมือนกันนี่คือความน่าสนใจของ Mazda 2 Model Year 2022 นะครับที่วันนี้เขาปรับออปชันมาให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นในราคา 690,000 นะถ้าจะซื้อรุ่น S เบาะหนังแล้วเนี่ย 659 อ่ะขยับเหอะมาเป็นรุ่นนี้ 690,000 ผมว่าน่าสนใจนะครับหรือถ้าจะเอาถูกกว่านี้เนี่ยก็ซื้อรุ่น C ก็ดูโอเคนะมันมีการเพิ่มไฟเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยสำหรับเบาะแถวหลัง 3 ตำแหน่งมาให้ด้วยรุ่นนี้ก็มีเช่นเดียวกันรวมถึงคันนี้นะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยก็ยังปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยแล้วก็เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัติอาจจะไม่มีช่วยเบรกแล้วก็ช่วยเตือนการชนด้านหน้าแต่ว่ามี Rear Cross Traffic Alert นะแล้วก็มี Blind Spot ซึ่ง Blind Spot ทำงานได้ไวนะเท่าที่ได้ลองใช้มาในวันนี้เดี๋ยวยังไงนะครับในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เนี่ยเราจะพาไปลองขับกันอีกทีแต่จะให้บอกตอนนี้คือนี่คือ Eco Car ที่ขับดีที่สุดขับสนุกที่สุดแล้วก็ขับกี่ทีก็ยังชอบในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่มากที่สุดอยู่ดีนะครับเราไว้พบใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ความเป็นรถเบนซิน 1.3 ของเขาเนี่ยเท่าที่ขับมานะจะไม่มีแบบฮึกอักอึกอักเกียร์1เกียร์2ฮึกฮักไม่มีแบบนี้นะครับ